ติ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรเตจะคาเมตรุวนกหเนเคหะวัตุมิเขเต ภมมาจยันตุเทวาชรดาวิสมิยกาคันทัพพนาคามติตันตาสันติเจยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสาวนการโรหยัมปทันตา สาธุสาธุสาธุเทพบุตรเทวดา เจ้าที่เจ้าภูมิ เจ้าดินฟ้าอากาศ เมื่อนี้ทาง โรงเรียน บ้านผาขาม พร้อมด้วยครูบาอาจารย์ และก็ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทู อนุตตโรปุริสาธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสเนโยอัญชลีธรโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวามองงาม มองที่เป็นสิริมงคล อืม อืมอืมอืม อืม เออว่าหาเที่ยวนี่เด้อ ว่าหาเที่ยวจังค่อยเอาเด้อ
ลงจากล่างเออยังค่อยเย็นให้ พอ
เอาแต่เอามองงัวไม่ไล่นี่บ่ เอามองไปเขาซ่องนี่บ่ เอามองข้องเก้ากำนี่บ่ เอามองค่ำเก้ากุ้มนี่บ่ เอามองอยู่ซุ่มกินเย็นนี่บ่น้อ เอออ้าวมองนี่เรามองโชคมองหมานบัดนี้ นี่เป็นใหม่มงคลเนาะ แหวนทองมาติละ
สามแผ่นเด้อ
หลังสู่คนเด้อ ผมคือไว้ เอาเฮ้ยเทพปิดทับเลยสิ
จ้า
กู้ได้ไปพอพามเนี่ยอันไปสินนี่
พูดได้แล้ว
กู้ได้แล้ว
พวก
ในแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นนาคนะคะค่ะแล้วก็พลอยเจ็ดสีนะคะเราก็จะให้ท่านประธานในพิธีนะคะโรยที่โคน เสา ของเสาเอกเสาโทของเรานะคะนะคะไม้มงคลทั้งเก้านะคะไม้มงคลทั้งเก้านะคะวันนี้เรามานำมาเยอะจังหกล้านเลยเด้อล่ะ อ้าวนั่นเพชรพลอยอ้านมาหลายแต่เพชรพลอยไหมคุณนะเพชรพลอย พลอยเจ็ดสีมันนี้เจ็ดแสนคุณนะ นี่ครบเจ็ด ทุกชีวิตที่อาศัยที่ก้าวผ่านในพื้นที่แห่งนี้นะคะโรงเรียนบ้านผาขามของเราให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของ ประชาชนของคนทั่วไปนะคะ มา อ่ะ จ้า อ่ะก็ขึ้นแล้วเดสมัครแล้วเดคนสวยนะ จะมาสอนฟ้า ร่วมโรยดอกไม้ถั่วงาเพื่อความเป็นสิริมงคลและเจริญรุ่งเรืองเรียนเชิญค่ะ ส่งส่ง เออ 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 อยู่รอดปลอด ดีปัดเป่าออกให้หมด โอ้ยถั่วงาหลายค่ะ ก่อนเราจะทานข้าวจะเรียนเชิญคุณพ่อ